อายุก็จะ90แล้ว19แล้ว
อากง
<laughs> อะไร
91แล้วอากง
เป็นหมอแม่เราก็เท่ากับช่วยเหลือคนแม่ก็คือจับชีพจรถึงจะรู้ว่าส่วนไหนดีส่วนไหนไม่ดีถ้าเราตรวจชีพจรทางซ้ายมือเนี่ยจิ้มก็คือหัวใจ กัวก็คือตับ เสียงก็คือไตเชี่ยวจูหุยปีเมียหุยก็คือปอด กระลำไส้แม่นยำแค่ไหนมันก็ ส่วนมากแต่รู้แล้วเรายังไม่แน่ใจก็ต้องถามว่าชีพจรมันเป็นอย่างนี้ เรามีอาการเป็นยังไงที่ผ่านมารักษาคนเยอะมากไม่ต่ำกว่า 3,000 คนไม่มีตังใจ เราไม่ถือหรอกเราก็ให้ยารักษา เหมือนจากคนที่จ่ายเงินเหมือนกันเราเป็นหมอเราต้องรักษาให้คนหายป่วย นี่คือหน้าที่